พี่ศักดิ์นรินทร์เขาบอก
ไป ไปเร็ว
เขาจ็อบ
คันไหนคันไหนไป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  นี่เหรอ
ใช่ใช่
จุอุ้มเอ๋อปะเนี่ย
ไม่อุ้มเอ๋อ มี GPS จะอุ้มเอ๋อไง
เออ GPS ตำรวจนี่ว่ะ
คือ ได้เจอพี่พาบางอย่าง
ยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่าติดเมืองนู้นด้วยเพิ่งมี story ที่นู่นมายังไม่ว่างเลย
คือซิริอะรอสล็อต KS ใช่ป่ะเขาอะคุยกับพี่พาให้ไปก่อนแล้วแหละเกินไปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้พูดแบบเนี้ยนะ
อ่ะ อ่าฮะ
เออหมายถึงว่าแบบซิริก็มีแผนจะมาอยู่
เหลือท้ายหลังเหลือท้ายหลัง
อะไรเงี้ยเท่าที่คุยกันเพราะว่าวันนั้นแกถามว่าใครบ้างวะเนี่ยที่เรารอเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วแกก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคนที่รอเนี่ยสนใจแบบอยากไปเปิดแก๊งกันสักก่อนไหม เหมือนระหว่างรออะไรเงี้ย
อือฮึ
แกบอกว่าแก อยากจะให้ทำตี๋หิ้วน่ะ
ตี๋หิ้วเจนใหม่
อืม ได้ยินแล้วรู้สึกไง
โอ้ ยากอยู่นะตอนเนี้ยสเพเรหะไปหมดแล้วนี่
อืม
มันกระจายไปหมดแล้วจริงๆอ่ะมันถ้าคือแบบ
บิวพี่บิว พี่บิว
ถามว่า
ไม่มัน น่าจะเรียกว่าเป็นแบบ
สองบนนะสองบน
เจนพี่พาเลยอะ ยุคเนี้ย
พี่บิวไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะ
ไอ้ยตี๋หิ้วบายพาโบอย่างนี้เหรอ
ไอ้เดี๋ยวถามแกว่าจูจะเข้าอีกเข้าตอนไหน
ไม่เชิงอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้มอง
แก๊ง
นะ
ว่ามันเป็น
ดาร์กรู้ปะ
เป็นสะพานเหล็กนะข้างสอนอตอนนี้ตรงยาวไปทางเชฟเก่า
แก๊งลูกแต่ว่าเขาไม่อยากให้คนที่แบบ
ไอ้จู้เข้าดึกมันออกไปกินข้าว
คนที่ว่างอยู่ต้องมาเปื่อยอะ
โอเคโอเค
ฟูเรียดำอ่ะฟูเรียดำ
จะได้บอกชื่อให้
อืม
โอเคครับผม
แล้วค่อยสลับสล็อตเอา
ขึ้นเขานะขึ้นเขา
ไปแบบมูฟดีกว่า
ไป แต่ว่าใครล่ะการขึ้นคนมันก็ไม่มันก็ต้องหาที่พร้อมอ่ะ มันก็ต้องหนักอยู่นะการที่จะตั้งแก๊งใหม่มันหนักนะแล้วเราจะหาใครล่ะเตาอันนี้คือประเด็นแหละถามว่าตั้งได้ไหมมันก็ตั้งได้แต่ใครล่ะจะใส่สุด
อืม
จีผมเลยนะจีผมเลย
คือตอนเนี้ย เราอะต้องดูก่อนว่า
ไปทางเส้น
แนวโน้มมันจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่พาก็เตรียมคุยกับทางนู้นเหมือนกันหมายถึงว่า
ปั๊มน้ำมันเอรันโชลงล่างนะ สนอสะพาน
คนที่เขารอกันอยู่อะแต่เขาก็คิดถึงลีก่อนไงว่าแบบ
ข้างสนอออกซ้ายไปโอลิมปิก ลงทางโอลิมปิกฟรีเวย์นะ
เออ ก็เลยอยากนัดคุยเนี่ยแหละ
มันยากอยู่นะการสร้างแก๊งเพราะว่ามันเป็นแก๊งใหม่อ่ะมันหลายอย่างเลยนะ
เข้าแล้วนะ
มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อะแล้วการเริ่มต้นใหม่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราเริ่มต้นอะคือใครคือเพราะตอนเนี้ยถ้าอย่างที่เต่าพูดมาว่าจะสมมติว่ามีเกิดว่าจะทำแก๊งใช่ไหม
อาหารขาวครับ
เนี่ยตอนนี้นึกรายชื่อคนที่จะมาอยู่ไม่ออกเลย
อืม
หน้าแตกนะ
แต่เขามีในใจ
ล่างสุดใช่ไหมฮะ นี่ทางออกล้อซันโตสฟรีเวย์ครับผม
ใคร
เขา
ตอนนี้อยู่กองปูนคอซันโตสฟรีเวย์ครับกำลังบดเข้าเมือง
เมลอนกับพี่กู๊ด
อ่ะฮะสองคนละ
เกิดแล้วครับ
แต่ว่า ขั้นต่ำของที่เนี่ยต้องขึ้นกี่คน และ
อ่ะ ขั้นต่ำของที่นี่ขึ้น10
อืมขึ้น10แล้วไหนจะตั้งอีกอะ
แต่คนที่รออยู่
ตอนนี้อยู่ทางขายกวางนะ
คนที่รออยู่ก็มีประมาณหนึ่งถ้าสมมติว่าแบบ
เหนื่อย
ออกขายกวาง
นึกออกปะเพราะว่ามัน
อือฮึ
ไปทางหลงไหล
อารมณ์พี่พาคือน่าจะดึงคนจากทางนี้เอาอะ
ออกขวาไปทางสภาเก้าเก่า
ที่แกบอกอะ
การที่จะสร้างแก๊งใหม่โดยที่ไม่เหนื่อยคือทุกคนต้องมีอ่ะต้องอย่างน้อยต้องมีรถแล้วอ่ะต้องมีรถแรงอ่ะไม่ก็อาวุธ
คันเดียวไม่สองคัน ว้าว
เพราะว่าการที่จะสร้างแก๊งพร้อมกับดันอาวุธกับดันของอ่ะมันเหนื่อยมากเลยนะกับเจนใหม่
แล้วมันยังไม่รวมอันนี้ด้วยนะลิ
ใช่
ขึ้นนะ
ยังไม่รวมว่าเราต้องประมูลสล็อตแก๊งนะที่
คือ
รางน้ำหลังสน
ใช่ การที่จะสร้างเจนใหม่ทุกคนต้องอย่างน้อยต้องมีอาวุธแล้วไม่อาวุธก็
ตอนนี้อยู่รางน้ำหลังสน
รถรถเร็วรถแรงที่ไว้ทำงานอ่ะที่ไว้ support แก๊งได้อ่ะ เข้าใจปะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอ่ะเลือกเอา
เข้าใจแต่เรายังไม่ได้รีบขึ้นนะสิริ
ได้
ใช
ฝั่งน่าจะเป็น
่
เพราะว่ากว่าจะมีแก๊งยุบอะเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่หรือว่ากว่าสภาจะเปิดอะเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่
ก็จริง
พี่ตอรีบอาบนะรีบ
ซ้ายแตกหมดนะ
คือช่วงนี้มันต้องหาคน
โพเรียสีดำจากแคปิตอลนะตอนนี้ไปทาง
คนที่มีใจจริงๆอ่ะวัดใจจริงๆอ่ะ
อีกรอบ รถจะพังแล้ว
อืม
คือแก๊งอะมันทำง่ายแก๊งถามว่าแก๊งอะมันมีได้แต่คนที่จะแบบว่า
ขึ้นแล้วนะ
พร้อมเราตอนพร้อมอยู่กับเราโดยที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยนั่นแหละ
โพเรียดำ
อืมเมื่อก่อนเราก็มีเสื่อผืนหมอนใบอะตอนนี้เราไม่เหลือสักอย่างเลย
ใช่ ใช่เหมือนกัน เพราะ เจนใหม่ของเราเราไม่มีอะไร support เขาเลยไง คือต้องต่างคนต่างดิ้นรน แบบดิ้นดิ้นรนแบบดิ้นรนแบบดิ้นรนเลยอะ
2,490,000 บ้าปะ
ใหญ่นะใหญ่นะโพเรียดำ
จริงๆเขาว่ามันเป็นงานที่ยากมากเลยอะแค่แบบแค่ลองคิดอะก็รู้ว่ายากมากแล้วนะแต่ว่า
ตอนนี้เส้นเดียวเบโรฟิเวประมาณ
ไม่รู้สิ
ถามว่าเงินเหลือจุด
เขาก็ยังอยากให้มันมีแดงดำอยู่ในเมืองอะ
20,000
ขวาหลังควันขึ้นมากๆค่อยๆชะลอเรื่อยๆจะดับ
จริงๆมันเป็นของคู่เมืองอะพอเข้าใจ feeling ป่ะแบบว่ามันเป็นแก๊งที่พี่พาตั้ง
532 ไปเหินใหญ่
อืม
รถดับนะ
แต่ก็ครูมาก็ไอ้นี่นะครูมาก็แบบเป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าเราจะตั้งแก๊งขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ทุกคนมาอยู่เพียงเพราะว่าจะรอไปขึ้นที่นู่นอะก็ไม่ดี
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
แบบ <clears throat> สุดท้ายก็แตกอะไรเงี้ย
ต้องใจต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นน่ะการสร้างแก๊ง ความคิดต้องไปทางเดียวกัน
อืม
เท่านั้น มันคุมยากครับมันหลายเรื่องมันซับซ้อนมันลึกซึ้งอะ เพราะสิริก็อยู่มาหลายแก๊งแล้วอะหลิมองออกหมดเลยแก๊งไหนแก๊งไหนอะ แต่หลิไม่อยากพูดไงเพราะว่าพูดไปก็เหมือนแบบ
อืม
เราก็เกรงใจไง
อืม
เดี๋ยว
แล้วในมุมหลิว่าเขาควรไปต่อหรือควรหยุด
บ้าว่าหรือขับเอง
อ้าว
ไม่ถึงว่าอะไรอะ
เสกอีกแล้วเสกมาอีกแล้ว
ถ้าสมมติว่าทำแก๊งอ่ะ
ทำแก๊ง
ทาง สาวสองคน
อย่างแรกเลยให้ทุกคน active ตัวเองก่อนอะ
อืม
ยังไม่ต้องขึ้นว่าจะขึ้นสล็อตแก๊งขอให้ทุกคนมีอ่ะขอให้ทุกคนมีไม่เหนื่อยอ่ะอย่างเงี้ยเข้าใจปะไม่ต้องแบบว่ามาคอยมาดันแก๊งมาดันตัวเองอย่างเงี้ยอยากให้แค่ดันแก๊งอย่างเดียวไม่ต้องมาดันแก๊งด้วยดันตัวเองด้วยอ่ะ
สองลำนะครับ 100
คืออยากให้ทุกคนเรื่อยๆอ่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็บอก อยากให้แบบว่า
แต่จริงๆอ่ะเขาก็ตั้งใจไว้ว่ามันเป็น
ฝากไว้เลยน้องไปแล้ว
โดนทิ้งกันแล้วบ้าวะ
สภาพนั้นนะหมายถึงว่า คือดันแก๊งแหละแต่ในความหมายของการดันแก๊งก็คือเป็นระบบที่แบบดันคนขึ้นไปเรื่อยๆดันของขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ถ้าขึ้นแก๊งเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะ
มันจะมี
ลูกทิ้ง
มันจะมีเจนเก่าอยู่ประมาณนึงนะ
มือใหม่
อือหือ
มีพะโล้มีพี่รัฐ
เหนื่อย เหนื่อย
ที่เขาคิดว่ามา คิดว่าพะโล้น่าจะเอาด้วยอ่ะ ลีลิ
ว่าไง
ไหวครับวันนี้
ฟังอยู่ฟังอยู่
มีคนเขาฝากบอกคิดถึงอ่ะ
ใครอ่ะ
เขาชื่อพี่ชูศรีอะจำได้ไหม
อุ๊ยจริงหรือ คิดถึงเขามากเลยนะเขาไม่มาไม่เจอเลยค่าหน้าค่าตาเนี่ย
อยากเจอเขาไหมล่ะ
ล่าไป
ลองท้าทายเขาดูสิ
มาสิจูจูสี อะไรนะนำเข้าจากหลังร้านจำได้ไหม เบียร์นำเข้าจากหลังร้าน หัวเราะไม่เอาทรงเลยอะ แซวคืนแซวคืน
<laughs> เบียร์นำเข้าจากหลังร้าน เขาเนี่ยขำอยู่น่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าทำได้มั่งเฟี้ยวเลยนะ
จริง
แบบ ถ้าฟื้นกลับมาได้นะแจ๋วเลยขึ้นคนเต็ม 25เนี่ย
แบบเสียงปกติได้ไหม
ไม่แต่ทุกคนก็ คือมันพูดว่ารอสลับสล็อตเดี๋ยวนี้มันคนก็หวังที่จะอยู่ไอ้นี่อยู่แล้วไง
อืม
เหมือนกับเราไปให้ความหวังเอาว่า
ไอเค
อยู่แก๊งนี้ยังไงเดี๋ยวก็ได้สลับเข้าอันนั้นน่ะ KS อ่ะ
ไล่เคสโล
เราอยากให้แบบว่า ไปทางใดทางหนึ่งเลยอ่ะเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ
แบบไม่อันนี้มันลังเลไงมันเป็นการลังเลมากกว่า
เพราะถ้าทำจริงเขาว่าเขาน่าจะใส่สุดเหมือนกันอะหมายถึงว่าเล่นให้มันเต็มที่ไปเลย
ใช่ไม่ใช่แบบมารอแบบ
ไม่ อย่างตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้หวังจะเข้าอ่ะ
สลับ ใช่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 
อืม
สักครู่พี่ เอ้ยไม่น่าให้
ก็เลยมองว่าแบบเออแต่ว่ามันน่าทำนะอะไรเงี้ยแล้วพี่พาก็หนับหนุน
เดี๋ยวพี่วันดีไปไกลๆหน่อยได้ไหม
ก็นอกจากว่าพี่พาต้องให้ใครเป็นหัวเฮดเคียวสวยแล้วพี่พามาเป็นหัวเฮดตี๋หิ้ว
โอ้เขาไม่เอาหรอก
งัดรัด รัดงานอีกหน่อยเป็น
<laughs> หมายถึงคนในแก๊งอ่ะ
อ๋อคนในแก๊งเหรอก็สลับไงสลับหัวหน้าสล็อตดีกว่าสลับคนคนในนี่ไงคนในแก๊งสล็อตไงเข้าใจปะ การ
อ๋อเพราะว่ามันหนึ่งเหรียญใช่ปะ
อะ คือเข้าใจไหมว่าการที่หัวเฮดสลับออกมายังไงเขาก็ได้กลับไปที่เดิมอยู่แล้วเข้าใจปะ
อ๋อ
เขาจะได้แบบว่าอยู่ในยุคแบบว่าเคียวสวยอยู่ในยุคที่ไม่มีพี่พาพอสมมุติว่าถ้าพี่พามาเป็นหัวเฮดแบบเหมือนเป็นแรงผลักใจให้ตี๋หิ้วแบบนี้ ใช่ปะแล้วก็แบบว่าพอตี๋หิ้วคงที่ให้พี่พากับเคียวสวย
มารับแล้วก็ไม่มาเป็นไรเกียรตินะ
อันนี้ในแนวคิดสิรินะในแนวคิดสิรินะ
ทำเวลานะคะ
อืม
แล้วก็จะได้
หัวเฮดนี่ใช่หัวเฮดนี่ใช่คนที่เป็นคนสนิทกับผบดำปะ
ไม่ใช่นะมันหัวเห็ด
อ๋อ อ๋อโทษโทษ โอ้ย
ใช่
ล่างสุดนะ
แต่ว่าไอเดียสิริเขาชอบจังเลยอ่ะ
โอเคสวย ไปทางไหนต่อ
จริงเหรอ จริงจริงจริงแล้วก็จะมาแบบมันจะได้เปิดไงว่าถ้าในยุคเคียวสวยไม่มีพี่พานำสักชั่วระยะหนึ่งเหมือนแบบพี่พาพักพักพักเป็นหัวเคียวสวยสักระยะแต่สุดท้ายไงพี่พาก็ต้องอยู่เคียวสวยอยู่ดี
ไปทาง
สุขุม
เพื่อ
ใช่เพราะ
ยาว
พี่
ว่า
แล้วตอนนี้
ก็เหมือนกับเป็นการลองทดสอบเคียวสวยไปในตัวด้วย
ขวาไปสยาม
อุ้ยสิริ ไอเดียสุดยอดเลยค่ะลูก
เรื่อยนะ
ใช่ใช่เป็นการทดสอบด้วย คุณจะได้รู้ว่าเมื่อไม่มีผู้นำแล้วถ้าคุณรักกันจริงครอบครัวกันจริงถ้าคุณอยู่มานานแล้วคุณต้องเข้าใจกันและสามารถนำพาไปได้ครับ
หลังคาริเลอร์ ตรงยาวขึ้นชั้นลอยโอเคได้เลย
หลีมาเป็นบอสตีหิ้วไหม
หึ
บอสหลี
เหวี่ยงแปลก
แบบพอพี่พาออกแล้วแบบหลีเสียบเงี้ยเอาไหม
ๆแบบเขาชนอะไรตัวไปหมด
อัพ โอ้ยไม่นะไม่ไหวหรอกหลีไม่กล้าหรอกไม่กล้าไม่กล้าหลีไม่มีประสบการณ์หรอกหลีไม่เคยอยู่แก๊งใหญ่ไม่เอาหลีไม่มีอะไรหรอกไม่มี
หลีมีระบบดีดตัวนะรถคันเนี้ยโกหกอ่ะ
จริงเหรอ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเราเสนอพี่พาดีกว่า
ซ้ายหลังแตก
รอแกมาก่อน
ใช่มันเป็นการเหมือนกับเป็นการทดสอบไงอย่างน้อยมันจะได้มีอะไรทำด้วยมันจะได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเข้าใจปะ
ที่เก็บได้เปิดร้าน
มันอย่าคิดแค่
ทางเราอะตื่นเต้นนะทางเราอะตื่นเต้นนะสมองก็ตื่นเต้นนะแต่
ล่าง เกาหลีนะ
จริง
ผมว่าสมาชิกแก๊งสีเหลืองอะผวา
ขวาแดง
เร็ว
ไม่
เลย
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้แก๊งแตกแต่ว่าการที่
เลยสวนอะ
คุณอย่าลืมว่าถ้าสักวันหนึ่งแบบว่า
เดี๋ยวขวา
ได้เดี๋ยว
หัวหน้าพรรคอะมันก็ต้องมีตัวตายตัวแทนอยู่แล้วปะ
ปั๊มนิดนึงอ่ะ
กลาง
เออน่าสนใจนะ
ไม่นิดนะ ปิดขวายาวเดี๋ยวรอตำรวจกัน
คือคุณอย่าลืมว่า แก๊งที่พี่พาสร้างมาทุกคนก็พร้อมหมดแล้วอะเหลือแค
เขาอยากเข้าให้เขาเข้าไปไม่มีปัญหาเราก็ทำต่อ
่ ความสามัคคีความคิดและแนวทางที่ต้องไปทางแนวเดียวกัน
เดินมานั่งสุด แล้วรถ เตอร์
คุณจะกลัวอะไรเมื่อคุณมีทุกอย่าง
ไม่จัดอะฟ้าเล่นเลย
จริงนะจริงนะจริงนะ
ไปมาเตนะ
ครับ
แต่ว่าพี่พาเขาจะวางลงไหมอะ
หึ
พี่พาเขาจะ
วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องมีไอ้นี่บ้างแหละงานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาบ้างแหละ
ใจเย็นใจเย็นน้อง โดน
คนเราอาจจะมีพักผ่อน
งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาเป็นธรรมดาของชีวิตอะนะ
ใช่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราอะจะเอาโอกาสนั้นน่ะมาประยุกต์ใช้หรือมาปรับปรุงในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็แค่นั้นเองอย่ายึด
ที่ ลงล่าง
แล้ว
ติดหรือผูกมัดมากเกินไปค่ะทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ตรงมือตาม รอทาง นี่ไง เร็ว
บอกแค่นี้แหละสิริ
รักสิริจัง
หึ
รักสิริจัง
จริงสิริบอกเลยว่าห้ามยึดติด
ยาก
วันใดที่เรารู้สึกว่าเราเต็มอิ่มแล้วบางครั้งเราอาจจะมาสู่ที่เราหิวโหยก็ได้
ลงอีกรอบนึงไปแล้ว
มันมีอะไรเยอะแยะ
อันนี้หมายถึงเศรษฐกิจของเราหรือเปล่า
ตั้งเด
ใช่เศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
<laughs> เศรษฐกิจส่วนตัวของเรา
ควันขึ้นแล้ว
อ้าว
เอาแล้วแต่ตึกขาวใช่ปะเอ้ยเห็นละ หลังตึกแดง
ใต้ตึกแดง
ติดได้เลย
อะไรอะ เราแค่เสนอเราแค่ปรึกษากันไงมันมีหลายแนวทางที่
ว่า
สามารถเดินไปได้
อืม
มันมีเยอะมันมีเยอะค่ะมันมีเยอะจริงๆต้องมองในมุมกว้าง
ไป
เบิกพง ลูกตาของท่านขึ้น
ๆเบิกเนตรเบิกเนตรเบิกเนตร
หนึ่งหลังแตกวะเดี๋ยว
ขวาหลังยังไม่แตกนะ ไป แตกหมด
ใช่
สิริมีเบอร์พี่พาไหม
รอบทอะน่าจะสอนอ
มีค่ะมีเบอร์พี่พาหนูมีบอก
เดี๋ยว
ผ่านเหล็ก จะได้สูง
รอดูอะว่าสอนอไหม
ตรงนี้ไม่มีนี่หว่าลืม โอ้ยขอโทษครับอ้า ขอโทษครับ
โอ้ยขับรถยังไงเนี่ย
ไอ้พี่กิจ
เอา
ขอโทษครับใครอะเอ้าไอเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย อะ เฮ้ย
ก๊วยเหรอ
ไม่ใช่ ผู้ ผู้ชายสิริไง
อ๋อทำไมเสียงเหมือนก๊วยเลยเมื่อกี้
โห
ทำไมมาทำอะไรกันทำไมมากัน
ไม่แต่
ไหนอะพี่
ไกลเมืองเนี่ย
เอา
อ๋อ
นี่ทำทีเอสมาเลยเลยอะ
มา
กางเกงอะ
เออหึงเหรอ
เปล่าถามดูเห็นมันมาไกลมากเลยนึกว่าแบบคุยในตอกสอนอแล้วอันนี้เห็นขับมันก็แบบ วนไปค่ายทหารแล้วก็กลับมาตรงเนี้ย
อ๋อ
ทำงานด้วยคุยด้วย เขามาส่งนิตยสารน่ะ
ผม ใช่ส่ง magazine อะแล้วผมก็คุยธุระไปด้วยขอโทษที
อ๋อ โอเคไม่พี่ผมมาตามเฉยๆพี่ขับไปเถอะผมแค่มาขับรถเล่นเหมือนกัน
อันนี้
เธอเขารักเธอจริงนะคนเนี้ย เขาเป็นห่วงเป็นใยอะอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่าเลยอะ
ถ้าอยู่ด้วยกันสงสัยต้องป้อนข้าวให้กินแน่เลยดูจากทรงแล้วฉันไม่ต้องขยับไปไหนแน่เลยอ่ะ
อืมเคี้ยวเคี้ยวให้ด้วยไหมเคี้ยวให้ด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับใครก็ได้
เกรงใจเขาจัง
ใช่
เดี๋ยวเราลองเสนอแกดูแล้วกัน
ได้เราเสนอเราเสนอดูเราเสนอดู
ไม่รู้ว่าเขาจะ
อย่างว่าแก๊งเคียวสวยอะมันเริ่มใจนี่แล้วไงเริ่มตันแล้วไงเข้าใจปะมันเต็มแล้วอ่ะมันเริ่มแล้วอ่ะ อุ๊ย
อืม
ว่าไงครับเธอ หึ
ตามมาดูเห็นว่าคุยกันไกลไกล
เป็นห่วงเหรอเป็นห่วงเหรอ เป็นห่วงเขาเหรอเป็นห่วงเขาเหรอ
จะเป็นห่วงแต่ดูทรงมีป่าฉลามพี่เต๋าน่าจะทำอะไรไม่ได้
นี่เพื่อนกันเพื่อนจะทำอะไรเพื่อนทำไมนอกจาก ไม่ตายเพราะปั๊มน้ำมันอะ
นอกจากชนปั๊มอะผมไม่เคยทำร้ายอะไรสิริเลยครับ
จริง
โอ้ โอเค
ปิดคืนนี้ค่ะ
จำไม่ได้แล้วว่ามันมีตรงไหนบ้าง
อะไรอะตรงนี้ปะ
จริงๆเรากลับไปรูทเก่าก็ได้แล้วนะแล้วก็กลับไปสอนอได้แล้ว
อืมเนี่ย เหงาแหละเหงาแหละ ฮอตจริงๆเพื่อนเพื่อนเต่านี่ฮอตจริง
หมายถึงอะไร
ๆฉันไงเพื่อนเต่าเนี่ยฮอตจริง
อ๋อ เขาตาม GPS อะดี
ๆจริงจริงก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงแหละ ก็รอ
น้องนักสมุนเลยอือ
เออรอลองไปคุยดูน่ะแนวแนวนี้แหละ จะได้ตื่นเต้น ตื่นเต้นดี มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะเอาจริงอะ มันก็ไม่มีหรอก
จริงๆมันก็มีแต่แบบเพิ่มขึ้นนะ
ใช่เขาเรียกว่าแล้วอยู่บนดีอะตี๋หิ้วกับเคียวสวยตีกันอะไรวัดกันเลยเอ้ย
วัดอะไรอ่ะ
วัด ไอ้ยังไงระบบทดสอบติดใจไง ความพร้อมความพร้อม
แล้ว
แล้วอะไรอ่ะ
สิริจะมาอยู่นี่ปะ
หึ
จะมาอยู่ตี๋หิ้วปะ
ไม่แน่ใจอ่ะขอดูก่อนสิริอยากมีให้พร้อมก่อนเลยอ่ะคือให้เหลือมีทุกอย่างอ่ะสิริไม่อยากจะแบบว่า ต้องมาท
มันคงไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรอกเขาว่านะ
ำไม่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  ต้องวางแผนเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนครับ การที่จะสร้างแกงได้หัวเฮดต้องมั่นคงต้องแน่วแน่ แล้วคนที่ตามเราเขาต้องตามเฮดเท่านั้นห้ามแตกแถวแตกแยกได้แตกแยกได้นำเสนอความคิดเห็นได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องอันนี้
อืม
เขาก็ต้องฟังเราค่ะ เสนอแนะแสดงความคิดเห็นได้แต่สุดท้ายแล้วตัดสินใจเป็นต้องหัวเฮดเท่านั้น
ตรงเข้าเส้นหมู
มีไฟเลยมีไฟเลย
จริงค่ะจริงค่ะ ไม่ว่าจะผิดว่าจะถูกถ้าเฮดว่าไงคนตามต้องว่างั้น เพราะว่า
เข้าเวที
อย่างเช่นไม่ว่ามันจะผิดจะถูกอะถ้าผิดมันก็ผิดหมดไงทุกคนจะได้ผิดเหมือนกันถ้าถูกก็ถูกหมดมันจะได้ไม่ต้องมาไม่แยกกันคนนี้ผิดคนนี้ถูกเข้าใจปะ
ขอว่าเจ็ด หลงไหลหน่อยครับพอดีมีรถ
อืม
ในความคิดของซีเดียเวลาเราเป็นครอบครัวเนี่ยแล้วอะ
อยู่ รถต่างสีน้ำเงิน
เรารู้ว่าทำผิดก็ทำผิดให้หมดเลยจะได้แบบรู้ว่าผิดทั้งหมดจะได้ไม่ต้องแบบ
ชอบ
ถูกครึ่งผิดครึ่งอย่างนี้น่ะแล้วมันจะไปแนวกันยังไงอะมันจะแนวยังไงอะ
หลงไหลป้าไหมครับ พอเลยแหละ
อย่างน้อยมันก็แบบร่วมหัวจมท้ายเนาะ
จริงคือแบบ
Help me
เรารู้แล้วเออมารู้แล้วว่าคนในครอบครัวเราทำผิดเออแล้วก็ผิดไปเลยผิดให้หมดไปเลยสุดท้ายจะได้แบบรับโทษเท่าเหมือนกันหมดไม่ต้องแบบอีกคนนึงไม่ต้องรับอีกคนนึงรับเมื่อครอบครัวแล้วทำผิดคนเดียวก็ต้องรับให้หมด
เราก็รถรอขายยากัน ปอเจ็ดนี้
โอ้ย แอคท่าเฉยๆนะคะแอคท่าเฉยๆค่ะ
ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ผมไล่ตัวต่างอยู่เหลือ โพเรียครับ
เดี๋ยวลองคุยกับแกดู น่าจะหนุกอ่ะ
แต่ว่าเจ็ดไหมชมพู เอาคิวพี่เอาคิวไม่รู้ว่าเขาออกยัง
เธอขับรถดีๆสิเจ็บเจ็บ
ลืมไปว่ามีตรงนี้
อืม แต่อย่างที่สิริพูดอะหนูสิริคิดว่าแบบนี้มันโอเคกว่าไง
จริงแล้วจริงๆถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วเนาะก็ดีเลยอ่ะ
รายงานตัวครับมีจ่าคนไหนรับไปมั้งไหม
จริงค่ะจริงจริง คือเพราะว่าลิเคยอยู่แก๊งใหญ่มาก่อนไง
มานั่งฟังด้วยกันบางทีมันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน
หมวดเอาหน่อย หมวดอะรับนักเรียนตำรวจไปด้วยหน่อย
คือแก๊งใหญ่คือ สมมติว่าเพื่อนเราอะทำผิดใช่ปะ เรารู้แล้วล่ะว่าเพื่อนเราทำผิดยังไงอะผิดแต่เราต้องค่อยเราค่อยไปเคลียร์กันในแก๊งเองแต่ว่าเราต้องช่วยก่อนว่าผิดผิดใช่ไหมเราก็ต้องช่วยคนผิดก่อนแต่ว่า
ตรงยาวนะตอนนี้ไปทาง
จะผิดจะถูกเราค่อยไปว่ากันในภายในแก๊งของเราอีกทีนึง
ขวา ทาง บาแดง
อือหือ
อย่างนั้นไงไม่ใช่แบบว่าตีไปด้วยเคลียร์ไปด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้
บาแดงนะ วอเจ็ดพี่วอเจ็ดร่วม
มันเอาสักใดสักเรื่องหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อย
25ร่วม 25ร่วมพูดผิดไม่ใช่วอเจ็ดร่วมพี่
เราค่อยเคลียร์ภายในกัน
มันโอเวอร์ไลน์ไม่ขึ้น
ลิอยู่ดูไว้ตั้งแต่13มาคนที่13จนนี้มี40แล้วอะ
อืม
ไม่ลิอยู่มาได้ลิเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วระหว่างนั้นมัน
ใช่
ก็แบบ
ตามแต่ได้
คนออกคนเข้ากระจุยเลยเนาะ
ใช่แล้วหลีเป็นผู้หญิงด้วยทำไมหลีทำได้อะทำไมหลีอยู่กับเขาพวกเขาได้ทั้งที่หลีก็ไม่ได้มีแบบแบ็คพื้นฐานอะไรดีมากมายอย่างคนอื่นเขาอะคนอื่นเขาเขาเคยเล่นแก๊งมาก่อนแต่สิริไม่เคยเล่นทำไมสิริอยู่ได้สิริทำได้นะ เพราะสิริรู้จักปรับตัวและทำตามหัวหน้าไง
เบนนี่นะ ไม่ขึ้นนะ
อืม
เราทำตามไงรู้ มันอยู่ที่คนจริงๆอะ
ซ้ายหลังแตกนะเดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนเลยพี่เดี๋ยวซ้ายหน้า ล้อสุดท้าย ลงไปทางหลังตึกแดง เหลือซ้ายหน้า ซ้ายหน้าแตกนะแตกหมดแล้วล้อสุด
เฮ้ยตำรวจหลุดตำรวจหลุดตำรวจหลุด
หลุดหลุดเฉยโอ้ย
มีคนบอกว่าอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยเพื่อน
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
โทษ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 เอานี่ให้เอานี่ให้
อะไรอะ
โดนตัวโยดีเมื่อกี้ไม่อนิเมะแล้วล่ะ
ดีว่าบูธแหละ ปะ
สิริได้แค่นำเหนืออะหลีไม่รู้อะ
ตึกแดงเป็น มอเตอร์ไซค์นะฮะ
แต่เขาแบบมีไฟขึ้นเลยพอดีพูดอะเดี๋ยวลองคุยดู
โอเคค่ะโอเคโอเค ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรื่องพวกนี้ไม่ต้องรีบ
ใช่มันไม่รีบอยู่แล้วเพราะว่าเขายังไม่มีอะไรเลย
จะเหินลงข้างหลังนะที่มันมีตรงไอ้ทางไป
เขาแบบเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยไง
อืม
แห่งใหญ่
ไม่สายหรอกไม่สายหรอก
หลังตึกแดงอะรอยแตกตึกแดง
ยังไม่สายไม่สายเลยไม่สายเลย
พรุ่งนี้ไม่สายเดียวได้
ใช่
กัน
ถ้าฉันมาอยู่นี่ไอ้คนข้างหลังมันน่าจะดีใจอะ
อยู่ที่อยู่ไหนนะ
แดงเป็นมอไซค์นะ
อยู่เนี่ย
เนี่ยคือ
อยู่ที่นี่ประจำไง
อ๋อ
มาตามอยู่น่ะเห็นปะน่ะ
ก็แทบจะเป็นประจำแล้วนะ
อ่ะหมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าสิริก็เหมือนจะแทบจะมาอยู่นี่ประจำแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูก
เห็นไหมมารอทำคิว
ดีแล้วดีแล้วอย่างนั้นอย่างนั้น
ทำไมต้องยิ้มด้วยอะทำไมตอนพูดต้องยิ้มด้วยอะ
<laughs> เฮ้ยอะไรอะ
มีใจเหรอ
โอ้ยผมอะไรนะเพลงดังไม่ได้ยินเลย อ๋อไม่ก็บอกว่าดีแล้วมาอยู่นี่บ่อยๆอ่ะดีแล้วดีแล้ว
จะได้ไม่คิดถึงใช่ปะ
ตึกแดงลงทางปกตินะ
อยู่นู้นไม่ค่อยได้เจอไงคิดถึงบ่อยเกินเลย
ใช่ไหมฮะ พี่ทำคดีไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บ
อื
อยู่นี่เดียวได้เจอบ่อยๆอ่ะ
ม
อือ
ไม่รีบไม่รีบ
โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินปุยมุยเธอ
เจอแม่โรบอทสาว เอาจริงๆสิริต้อเขาก่อนนะแบบต้อเล่นทุกคนอ่ะต้อเล่นๆอย่างเงี้ยแซวๆอ่ะ
อืม ก็พอจะรู้จักนิสัยเพื่อนแหละนะ
ใช่แซวๆอ่ะ
ก็เข้าใจ สะกิดเล่นๆติดเฉยเลยอ่ะ
สุดจัด ตอนที่สิริไม่ ไม่เราก็ เราก็ใจหายนิดนึงค่ะตอนออกจากดูไว้แต่มันก็
ตีกลับกับเขาไหมทางนู้น
ได้ได้เลยกับเขาก็ได้ ยังไงเพื่อนก็โทรมาบอกนะ
อุ๊ยรถจะพังเหรออ๋อน้ำมันหมด
เอ้ามีน้ำมันปะ
มี
ต้นรถเป็นไรอ่ะ
เออโทษครับชื่อเติ้งฮะ
เติ้งเติ้งรถเป็นไรอ่ะ
<laughs>
อะไรวะ
ต่าย
ไม่คิดว่าจะเล่นจริง
ต่ายไม่เข้าใจเลยอะเติ้ง
ๆอืมสองตอนนะเราเนี่ย
ใช่สองต่อเติ้งต่ายเติ้งตึงต่ายเติ้ง ต่ายเติ้งขับรถด้วยกัน
อืม ไต่เติ้งตุ้มตาม
ใช่ต่ายเติ้งตุ้มตามจนปั๊มดังปุ้ม เอา
สภาพ
เอาเอา
ไอ้ จะเจิมรถนิดหน่อยเอง
ลองคุยดูนะเอาตามนี้แหละอย่างที่ดีบอก โอ้โหยรถไลท์รถไลท์รถไลท์
รถเก้งรถเก้ง
ใช่เมื่อวานฉันอุ้มคนเออไปหนึ่งคนน่ะรู้ไหม
ใครอุ้ม
ฉันน่ะอุ้มคนให้
เมืองนู้นเหรอ
ใช่ใช่
โหดเกินโหดเกินร้อยนี่ร้อย
ใช่ 2 วันมานี้ฉัน อุ้มหายวันละศพวันละศพ สรุปว่าฉันอุ้มหายแค่สองศพเอง
ก็เยอะแล้วนะ
ก็เยอะนะ เยอะมาก
สักกลินอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เข้าเวรหรือยังอะสกลินเข้าเวรหรือยังอะ ยังไม่เข้าวีนยังไม่เข้าวีนเลย
เอาเหรอ
ใช่
ทำไมพี่จะคืนรถพี่ศักดิ์เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูเบอร์ให้เบอร์มี ไม่มีเบอร์ศักดิ์มีทั้งสอนอมีแต่เบอร์ของจ้าจ้ากับพี่เทอร์โบ
โพสต์ดิโพสต์โพสต์วิดโพสต์วิด
อืม
โพสต์ติเทน
โพสติเทน โพสติเทนหาตัวดู
หรือว่าผมเอารถเข้าไปยาวๆเลยดีวะ
ก็ได้นะแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวรอเขาทวงก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกให้
นี่ผมมีเบอร์เขาอยู่แหละ
ส่งยิ้มนะนี่
สิริขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันนะไว้เจอกันจ้า
เจอกันจ้ะ
ก็อย่างที่สิริบอกแหละมันมีหลายแนวทาง
สิริแล้วสิริมีแผนจะทำอะไรเพิ่มปะ
ทำใจก่อนช่วงนี้
นอกจากปากอ่ะ
อ๋อตีไม้ไปแล้ว16 ครั้งแอบไปตีไม้มา ไม่ติดไม่ติด
อืม
แล้วก็เก็บตังค์ซื้อรถแรงน่ะ
ล่างนะพี่ลงล่าง ตรงยาวอยู่
อยากได้รถแรงอยากได้รถแรงเอาไว้แบบว่า
ขึ้นกลางครับ ขึ้นกลาง
เอาไว้แบบว่าแบบออกปล้นอย่างเงี้ย
เฮียเขาเหินลงข้างล่างว่ะพี่
อืมแล้วของเหลือเยอะปะ
ปกติของตำรวจวัดซิตี้อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะไม่เหลือเยอะอ่ะเพราะว่า
เฮีย ปัญหาคือกูลองตั้งหลายรอบ
มันไม่พออ่ะตอนเนี้ย
พี่วนกลับ
อืม
มันมากส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เฉลี่ยแบบว่านั้นอ่ะ
ไปเบนนี่ครับเหินเบนนี่
มีแต่มีไม้อยู่มีไม้กับ
อืม
copper อ่ะ ถ้าขาดก็บอก
เลยวะ
ล่างครับพี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเขามาขอซื้อกัน
ตกล่างไป
ได้ครับได้เลยได้เลย
โอเค
สุขุมวิท เห็นไกลๆเลย
ไว้เจอกันนะเต๋า
ยาวเลี้ยวซ้ายไปแล้ว
ไว้เจอกันครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.